เรื่องนี้เนี่ยเป็นประเด็นร้อนแล้วก็เป็นเพลงฮิตที่หลายคนนั้น
อุ๊ย
โอ้โห เต้นกันได้ทั่วบ้านทั่วเมือง
ลืมรูดลืมรูดซิปเปล่าคะพี่ฟี
กำลังจะเล่นมุกนี้แล้วพี่รูดซิปแล้วนะฮะกับเพลงอันนี้ลืมฮูดซิปนะฮะของนี่เลยครับผม
<chuckles> อา โอ้
เจ้าแม่ขาแดนเจ้าแม่หมอลำนะครับผมนี่เลยคนนี้นะฮะอย่างเอ่อออนโทษครับผม
อา
อย่างแอนอรดีนะฮะบอกเลยครับว่าเพลงนี้เนี่ยทำให้เขาโด่งดังมาก
อื
นี่แต่งตัวมาดแมนคุณปานดาราโกอ่าเห็นไหมลองได้แต่พี่ร้องคือหลบลิขสิทธิ์แล้วนะ
ม อุ๊ย เออ อาค่ะ
แต่ทีนี้แหละเพราะเพลงนี้นะฮะหลังจากออกมาคือคือดังแบบถล่มทลายร้องกันได้ทั่วบ้านทั่วเมือง
โอเค ค่ะ
คือสงกรานต์ปีนี้เชื่อเลยว่าเพลงนี้เนี่ยต้องเปิดกันแบบโอ้โหวนหลายรอบแน่นอนนะเพื่อจะเต้นกันทีนี้ทำให้เธอนั้นนะฮะหลายคนจับตามองว่าเอ๊ะแล้วเรื่องของ
อือ ๆ ๆ เออๆ
plan เรื่องของทายาทอะไรไงอืม
เออ ยังไงอะ พอแบบงานแบบชุกขนาดนี้แล้วเรื่องทายาทจะเมื่อไร
ถูกต้อง
อะไรยังไง
นั่นสิ หลายคนก็เลยไปถามทีนี้แล้วทีมงานของเราก็เลยืถามกับพี่แอนมานะฮะอย่างที่รู้กันดีว่าพี่แอนกับพี่บอยเนี่ยเขาก็อ่ามีความรักซึ่งกันและกันเป็นสามีภรรยากันทีนี้ทีมข่าวก็เลยถามว่าอ่าแล้วเรื่องของทายาทจะยังไงนะครับพี่แอนบอกว่าเพลงดังขนาดนี้ลืมฮูดซิปฟีเวอร์ขนาดนี้คิวงานมันแน่น
อ ม อืม อือๆ
ขอเบรกแป๊บหนึ่งเรื่องของทายาทไปฟังสักหน่อยฮะ
แอนไม่ได้ตั้งใจเลยว่าปีเนี้ย มันก็จะมาอย่างเงี้ย ทุกๆอย่างมันมาแบบบังเอิญแล้วยิ่งลืมรูดซิปนี่คือมาอะไรแบบบังเอิญมากหนูไม่ไม่ไม่ได้คาดคิดว่าน้องจะมาแบบนี้ จริง ๆ ปีเนี้ยตั้งใจว่าโอเค ถ้ามันเบาๆบางๆลงอ่ะหนูอาจจะมีน้องคือตั้งใจเพราะว่าปีมังกรไงแล้วทีเนี้ยบังเอิญมาลืมรูดซิปมาเอาละ
พูดเลย
ถ้าน้องมาแล้ว ฉุดลังไม่อยู่แล้ว แล้วก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วแหละปีที่แล้วที่เร่งอ่ะเร่งแบบอยากมีน้องเลย เวลาไปไหนก็ก็พูดคือยายพี่บอยเขาแบบเรารู้ว่าเขาน่าจะอยู่ได้ไม่นานอะไรเงี้ยใช่เราก็แต่แต่พอคุณยายเสียไปแล้ว ไม่ทันแล้ว เราก็รู้สึกว่าโอเค ถ้างั้นเรามาโฟกัสเรื่องงานไหมก็หาตังค์ไปอีกก่อน
อืมเอาจริงๆ คือเรื่องแบบนี้อย่าโฟกัสน้องแพรวเจอมาหลายคู่แล้ว
อืมๆ
ถ้าเกิดว่าโฟกัสปุ๊บมันก็จะมีความแบบความคงความเครียด
อา กังวลเหรอ?
ปล่อยให้ไปเป็นตามธรรมชาติอาจจะมีน้องลืมฮูดซิปก็ได้ใครจะไปรู้
เออ อือ ๆ ๆๆ เออ อาจจะไม่ได้ชื่อนี้ แต่อาจจะแบบว่ามีความ
ไม่ใช่ชื่อนี้แต่แบบ
มีความ อืม มีความหมายที่ดีเออ
เพลงดังไงเพลงดังก็เลยทำให้แบบมีการแซวว่าเอ้ยเป็นชื่อนี้ไหมแต่คู่นี้เขาน่ารักมากและโด่งดังมากเลยนะฮะคู่รัก
อือ ๆๆจริง
หมอลำเรียกว่าพันล้านเลยก็ได้